สวัสดีตอนเช้าครับผม ตีห้าห้านาทีครับ ตื่นแล้ว โอ้ย นอนไม่ค่อยหลับครับผมทั้งคืนเลย นอนแบบ ไม่สบายปวดท้องมวนท้องมวนไส้ครับ แต่วันนี้ไปทำงานก็เลยเออตื่นก็ตื่น ขึ้นอาบน้ำ ครับ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งครับผม หมอก นะเลยรถเปียกหมดเลยเนี่ย เราจะเตรียมของครับผม เดี๋ยวแว้นไปทำงาน ก็ไม่มีอะไรมากครับ บอกถามเขาแล้วเขาบอกไม่ต้องเอาอะไรมาเอาเครื่องมือส่วนตัวมาก็พอ แต่เอาเอาสว่านสว่านไปหน่อย เจ๊เขาบอกว่า <laughs> ในระดับบริษัทแล้ว เออ ก็ดี เสียงนกเขาไม่รู้เขาเปิดเพลงอะไรกัน เปิดให้ทุกคนเลย นกเป็ด ไปนอนละ หมอกลง เมื่อวานตอนเย็นน่ะร้อนครับ ต้องทับเปิดต้องเปิดพัดลมนอน แต่ เช้ามาก็หมอก หมอกหนาครับ ก็น่าจะ ไปสักเจ็ดโมงกว่าๆครับ ไปตามทางก็น่าจะหมอก เออจำไม่ได้ละ <laughs> รู้แต่ สามทับแปด แต่มนตรีสตูดิโอครับ ในมนตรีสตูดิโอแหละ ข้างหลัง อะไรวะ แถวโยธินพัฒนาครับ ยัง เสียดท้องอยู่เลย น่าจะเป็นกระเพาะครับ กินอะไรเข้าไปก็อ้วกออกเลย เมื่อวานก็อ้วกสองรอบสามรอบ เสียดมันมวนท้องตึง จะข้าวหิวหิวแต่มันร้องโกกากโกกาก ตึงตึง เดี๋ยวเตรียมของข้าวของ ใส่เสือดำกัน จะได้แบนไปครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มี สว่านกล่องหนึ่งแล้วก็ กระเป๋าใบหนึ่งครับใส่เครื่องมือส่วนตัว ก็มีพวกเกลียวพวกสกรูครับไปเผื่อไว้ กับสว่าน สว่านจอปูน จอเหล็ก แล้วก็ โอเวอร์เป่าลมร้อนครับ ได้เป่าลมร้อน แล้วมีเป้สะพายหลังครับห่อข้าวกับน้ำ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ขนสัมภาระขึ้นก่อน ครับก็เรียบร้อยครับผม รอแค่เวลาอย่างเดียว รอเวลาที่จะไปทำงานครับ คงไม่รีบเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเจ๊เขาจะมาถึงกี่โมง เพราะอุปกรณ์ของทุกอย่างอยู่ที่เขาหมดครับ เราไปที่จะไปนั่งรอ เหยาะโซ่ไปนิดนึงเมื่อกี้นี้ดัง น่าจะเสื่อมสภาพไปแล้วน่าจะหมดแล้วทั้งยางทั้งโซ่ หมอกก็ยังไม่จางเลยนี่หาดอยู่บ้านแค่นี้ครับออกถนนนี่หนากว่านี้อีก ยิ่งแถวช่วงเลยวัดไผ่ลงบัวไปนี่โอ้โหทะเลหมอกเลยตรงนั้น ขับรถลำบากครับมอเตอร์ไซค์ก็ยังขับลำบากเลยถนนมันลื่นครับ ถนนมันเปียก บรรยากาศยามเช้าเหมือนเดิมครับผม ถั่วเออพูดถึงเรื่องถั่วก็เก็บขึ้นไปกินครับ แล้วฝักอยู่อ่อนมันอ่อนมันนี่มันหวานดีครับมันถั่วขาว เราปล่อยให้มันแก่ดู วันนั้น เก็บขึ้นไปจิ้มกับลาบ เสด็จอยู่หวานจับเลย ผักก็ไม่งามครับหมอลงไงไม่รู้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่เปลือยอะไรมันเลยนี่ก็ปล่อยมันก็อยู่กับพื้นก็ เห็ดดูแลรักษามันแล้ว ปล่อยไม่ตามยถากรรมครับกินก็กินไม่กินก็ <laughs> ช่างมันปลูกสนุกสนุกครับผักกาดหอมซื้อมา ห่อหนึ่งยังไม่ได้ปลูกเลย กาดหอมผักสลัด ไม่รู้จะปลูกตรงไหน ดินก็ยังเหลืออยู่ครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยตั้งแปดศอก ปลูกมันเค็มมันไม่งามแต่มีมะเขือเทศเนี่ยงามออกดอกอยู่แต่ ออกดอกอยู่แต่ เออติดลูกอยู่นี่ นี่ไงติดลูกให้เราอยู่นี่ก็กำลังจะติดลูก อ่าได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง คือสีดาครับเขือเทศสีดา ไปครับได้เวลาออกแว้นแล้วเด็กๆก็จะไปโรงเรียนนะพร้อมกัน หมอกยังหนาอยู่เลย ไม่ได้เปิดประตูกระจกรถเลยวันนี้ช่างมัน ไม่เป็นไรหรอก ครับยังฝนตก ครับดูสภาพครับหมอกอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว ผ่านทุ่งนาครับประมาณนิดเดียวเองกลางทุ่งนาเนี่ย หมอกประมาณห้าสิบเมตรครับ โอ้โหลืมเลย ครับก็เว้นมาถึงแล้วครับผมโพแก้วสามแยกแปดครับ โพแก้วสามสามแยกแปดผู้มอแปลงตึกใหญ่อยู่ครับ แปดชั้นอยู่นี้ตอนนี้ยืนอยู่ชั้นสี่ โอ้ถ้าได้หมดนี่วันโบราณไทยเลย ยังโล่งๆอยู่ครับโพแก้ว เป็น รีโนเวทใหม่ครับผมของเก่าคือรื้อออกหมดเลยทั้งฝ้าทั้ง ไฟทั้งประตูกบประตูประตู ลิฟต์ก็มี แต่ไม่มีสายไฟสักเส้นไม่มีอะไรเหลือเลย น่าจะสิบเจ็ดห้องแถบนี้ สิบเจ็ดห้องแถบนี้ ตอนนี้หลังลิฟต์น่าจะเป็นมิเตอร์ อยู่แล้วยังจะติดมิเตอร์ มองไม่ชัดครับ ห้องหนึ่งก็จะมีพัดลม พัดลมดูดอากาศตัวหนึ่งครับแล้วก็ไฟ ไฟไฟห้องน้ำน้ำอุ่นครับอาจจะเป็นปลั๊ก ปลั๊กน่าจะ หน้าห้องน้ำตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งหน้าห้องนี้ตัวหนึ่ง แล้วอาจอีกตัวไหนตัวหนึ่งมันมีสี่ตัวครับผมปลั๊ก ก็กะว่าจะแฮปมันวันเดียว สองวันสามวันสองห้องน่าจะได้อยู่ แต่ตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่มาครับ <laughs> รอไปก่อนนิดนึง สีขาวปูเลยปูแกนิโต้อย่างดีเลย ขี้เกียจถอดรองเท้าไม่ทำ หม้อห้องน้ำก็ ฮารุฮาราแล้ว น้ำอุ่นจะอยู่ตรงไหนวะนี่ น้ำอุ่นน่าจะอยู่ตรงนี้ ก็ดีครับง่ายดี ข้างนอกตรงนี้น่าจะเป็นฝ้า อีกหน่อยฝ้าห้องน้ำกับห้อง ครับก็พาชมบรรยากาศมุมสูงครับผมของ โพแก้วสามแยกแปดครับข้างหน้าก็คือมนมนตรีสตูดิโอหมดครับ มนตรีสตูดิโอเป็นตึกข้างหลังเนี่ย อันนี้ทำใหม่ ทรงยังไงไม่รู้แปลกๆเหมือนของฝรั่ง ไอเสือดำเราก็จอดอยู่หน้าห้อง รอเจ๊เข้ามาครับผมไม่รู้จะมาถึงกี่โมง ดูแล้วห้องมันก็ไม่ยากครับทำง่ายๆเลย เจาะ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 แล้วก็ใส่ท่อแล้วก็ร้อยสายแล้วก็ติดสวิตช์ปลั๊กก็จบแล้ว วันนี้ก็เลิกงานแล้วครับกลับแล้วบ่ายยังไม่บ่ายสามเลย ถ้าทำได้ช้าก็น่าจะเสร็จครับวันละห้อง ไงทำประมาณห้าโมงกว่า เสร็จ เดี๋ยวเขาตัดกิ่งไม้กัน แล้วก็กลับแล้ว ครับผมก็แวนกลับมาถึงบ้านแล้วครับออกมาซื้อน้ำครับน้ำแพ็ค หมดพอดีเข้ามา มาถึงก็แวะนัดนิดนึงครับแวะตลาดวันนี้มีเมนูก็ซื้อปลานิลเผามาตัว เดี๋ยวน้ำเข้าไป เก็บที่บ้านเสร็จก็จะออกไปซื้อถั่วตัดครับ ซื้อถั่วมาตำน้ำจิ้มซะหน่อยน้ำจิ้มถั่ว ก็ให้น้ำจิ้มเอ่อสามรสมาไม่น่าจะอร่อยครับ พอดีกินกับขนมจีน ปลานิลตัวหนึ่งชุดหนึ่งชุดเล็กครับชุดร้อยสี่สิบบาท กินหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยสามคนสี่คน งั้นน้ำขึ้นไปเก็บก่อนครับ ครับก็ <coughs> ทำปลาหมึกครับกับ จุ้ง ทำไว้ก่อนแล้วก็ไปตำน้ำจิ้ม
อืม
ทำไม
ทำไม ก็คุณมาถ่ายหน้าปก ผมก็เลยมองกล้อง อะไรจ้ะ อะไรจ้ะก็มาว่า
ใช้กรรไกรตัดเอาง่ายดีไม่ต้องเพิงเขียง กลับมาได้เวลาเย็นๆกินเมี่ยงปลาครับตอนเย็นเมี่ยงปลานิล เออคอหัก น้ำจิ้มถั่วไข่ครับถั่วไข่เค็มแล้วก็ สามรสครับ ขาวๆนะ ออกขาวๆ
ปลา
อืม
ไม่ออกอ่ะเขา
เอาด้วยมันอุด
ถ้ากินกับอันนั้นจะกิน
กินกับไข่ น้ำจิ้ม
กินเดี๋ยวปากแตก
น้ำจิ้มไข่เค็ม อืม ได้อยู่ หน้านี้ผักถูก
อะไร
ถูกแต่เขาก็ขายแพงเหมือนเดิม ถูกแต่เขาก็ขายแพงเหมือนเดิม ผักชีต้นหอม แน่ลืมขนมจีนเลย ว่ามันขาดอะไรไปสักอย่าง เดี๋ยวถ้าเข้ามาช้านะเมื่อเช้านี้เรียบร้อย สิบโมงครึ่งบอกกำลังซื้อของให้อยู่นะ
เพราะว่าซื้อของ
<laughs> ซื้อมาอย่างละยี่สิบ อย่างละยี่สิบท่อสิบเส้น อุปกรณ์อย่างละยี่สิบตัว <laughs> มอกอย่างละสิบตัว เดี๋ยวว่าห้องตัวอย่าง ครับผมหลังจากกิน เมี่ยงปลาอิ่มแล้วก็อาบน้ำครับผมมุดเต็นท์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสู้งานแต่เช้าเนาะ วันนี้อากาศ ร้อนครับตอนหัวค่ำเปิดพัดลมครับมาเสียงพัดลมบุบๆนี่นะ แต่เปิดอยู่นอกเต็นท์ให้มันพัดเข้ามาเดี๋ยวสักพักใหญ่ๆก็ปิดแล้วครับ ก็ เช้าน่าจะหมอกลงเหมือนเดิมครับ นี่คือไฟสองหน้าครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้จะได้ขอตัว ก่อนครับผมไปทำงานก็ไม่มีอะไรมากเนาะที่เท่าที่ได้ดูพรุ่งนี้น่าจะจบครับผม จริงๆวันนี้ถ้าได้ของมาตั้งแต่เช้าอุปกรณ์ทุกอย่างดูเช้าก็วันนี้ เสร็จหมดครับห้องเดียวคือวันละห้องนะโอเคเลย ก็ได้อยู่ห้องละ ก็โอเคครับผมทำสองวันก็ยังดีหรือว่าสามวันสองห้องนี้ก็ยังดีครับผมถ้าได้มั้ย สามวันสองห้องก็ไม่เหนื่อยเราเท่าไหร่เราไปแบบชิวๆครับ ไม่ต้องรีบขับรถให้มากแล้วก็กลับสัก สามโมงครึ่งก็กลับได้แล้วนี่ก็โอเคครับเช้าออกช้าแต่กลับบ่ายสามครึ่งมาถึงนี่ประมาณสักห้าโมง มาถึงบ้านห้าโมงเย็นทำโน่นทำนี่ก็พอดีค่ำมืดพักผ่อนครับ ก็โอเคอยู่ งานก็งานท่อลอยก็ไม่มีอะไรมากครับทำห้องตัวอย่างให้เขาดูห้องหนึ่งเสร็จจบนี่นั่นก็เรารู้แล้วเราก็ลอกเราแบบของเราเองอยู่ในสมองเราแล้วเราก็ต้องไม่มีอะไรมากครับ ก็น่าจะโออยู่ ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปเจอกันอีกทีที่ หน้างานครับผมอาจมีเวลาถ่ายให้ดูเนาะสำหรับค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยครับผมไปเจอกัน พรุ่งนี้เช้าครับผม โชคดี ราตรีสวัสดิ์ครับผมครับ